โอเคค่ะทุกคน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ช่อง Baremgamer อีกเช่นเคยนะ ทุกคน ตอนนี้นะคะจะไม่พูดถึงเกมนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะคะสำหรับเกมเอาตัวรอด Survival หนีซอมบี้นะคะ อย่างเกม Garena undawn นะคะ มาเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็จะมาเลือก รูปร่างหน้าตานะ แล้วก็ทรงพงทรงผมนะ ของตัวละครที่เราอยากจะเล่นนะคะ เห็นเขาแบบเล่นกันเยอะมาก วันนี้ก็จะมาเล่นด้วยตัวเองดูนะคะ น่าจะไม่ยากนะคะ น่าจะทำตาม quest หรือเปล่า แล้วก็สามารถจอยกับเพื่อนๆได้ด้วยนะ อาจจะต้องทำความเข้าใจไปทีละจุดนะคะ อันนี้ใช้ความละเอียดอ่อนนะคะ ในการแต่งหน้าแต่งตานะคะ อาจจะกด speedrun หน่อยนะคะ ไปกันเลยไปแบบเร็วๆนะคะ ใช้เวลาทำนานมากตรงนี้ เป็นหนุ่มเกาหลีมาก โอเค เราได้ทรงผมที่อยากจะทำแล้วนะคะ อาจจะเป็นผู้ชายผมยาวอะไรทำนองนี้นะคะ ถึงจะโดนใจดูแบบเซอร์ๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่เลย ต่อไปน่าจะเป็นเรื่องของสีผมนะคะ เราก็จะมาเลือกสีผม ขอแบบสีแบบเทาๆละกัน โทนสว่างๆหน่อย เป็นไฮไลท์ไฮไลท์ไหม ใครจะบอกผมหงอกไม่ใช่นะ ไฮไลท์นะคะ ทำผมสีผมสีเทานะ โหแบบ ผู้ชายแบบเซอร์ๆ เปลี่ยนชุดก่อน นี่แหละ ชุดนี้แหละ ใช่เลยนะคะ โห หล่อเท่มากเลยทุกคน โอเคมาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยนะคะทุกคน โห ดูเหมือนเราจะต้องขับรถไปสถานที่สถานที่หนึ่งนะคะ ที่ไหนกันเนี่ย โอ้ ภาพก็สวยมากเลยทุกคน เว้ย เกือบไฟไหม้ แย่ละ รถเราพัง ให้ตายเถอะ อย่าบอกนะข้างนอกมีแต่ซอมบี้อ่ะ ไม่มีทางเลือกนะ ต้องลงแล้ว โอ้โห แต่มันมีอาวุธเลยอ่ะ เฮ้ย อย่าเพิ่ง ใจเย็นนะนาย คนด้วยกันจะฆ่ากันทำไมเนี่ย อ่ะ สู้กันเข้าไป พี่บี้มาแล้ว อ้อ ฉันเจ็บแล้ว พอแล้วเถอะ อย่าเพิ่งเพิ่งเกิดมาเจ็บตายเลยเหรอ ค่ะ เรารอดตายนะ เพราะซอมบี้มานี่เอง โอเค ไปเร็วไปกันต่อ หันไปทางไหนก็มีแต่พี่บี้ แย่ละเราจะรอดได้ไหมเนี่ย โอ้โห ซอมบี้เป็นสิบตัวเลย อย่าบอกนะว่า กระโดดลงน้ำ น่าจะเป็นทางรอดเดียวนะ โอ้ มาแล้วทุกคน ออกจากชายหาด ภารกิจแรกของเราก็คือออกจากชายหาด หยิบกระเป๋าเป้บนชายหาด โอเค ไปค่ะ วิ่งกันต่อ โห เสียงนกสมจริงมาก กดหยิบ หยิบกระเป๋าบนชายหาด ไป เดินทางกันต่อ ใช่ไหม ออกจากหาดให้ได้ ไป วิ่งตามลูกศรนะคะที่เขาให้มา
It's getting dark. This place will be crawling with zombies any minute. I should go.
เริ่มมืดแล้วที่นี่คงจะมีซอมบี้มาก อ่านไม่ทัน ประมาณว่ามัน มันจะมืดแล้วนะ แบบซอมบี้น่าจะดุขึ้นหรือเปล่าในตอนกลางคืนอะไรทำนองนี้หรือ เปล่า
I need weapons and meds.
ฉันต้องการ อาวุธและยาน
Might be able to find something in a gas stop.
พาหนะ ในปั๊มน้ำมัน อืม โอ้ ผู้รอดชีวิต
Is that a gas stop over there?
ที่ล่วงลับ
Those are zombies. Hopefully, gotta be careful.
แล้วก็เป็นซอมบี้
It'll be a problem if I get injured here.
เอ้ยอะ พอได้ แบบนี้ทั้งวันยังได้ โอ้โดนซอมบี้ตบ ฮิตตายเถอะ
Antibodies.
ช่วง ช่วง ช่วง
Need to find some. I hope the scavengers haven't cleaned this place out yet.
อาหารกระป๋อง โอ้
Damn, it's empty.
กระป๋องเปล่า อีหยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อ ไปต่อ ไปต่อ ดูเหมือนน่าจะเป็นยานะ
Antibodies. These will be useful later.
แอนติบอดี อืม แจ๋วเลย กระดาษโน้ต ก็ตามที่เจอสิ่งนี้ ฉันไม่รู้ว่าจะมีใครเห็นข้อความนี้ไหม แต่ฉันหวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยคุณได้ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วตั้งแต่ฉันหลบหนี เมื่อคืนฉันเองก็ไม่ได้นอนเลย เพราะทันทีที่ฉันหลับตาลง ฉันก็จะเห็นพวกซอมบี้ที่พังแคมป์กำแพงเข้ามา ที่ย่ำแย่ไปกว่านั้น ฉันปวดหลังเหลือเกิน ฉันไม่คิดว่าฉันจะแบกกระเป๋าที่หนักๆได้ ฉันวางปืนกระบอกที่สองและกระสุนไว้ข้างๆบ้าน มันไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ใช้งานได้ ฉันหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคุณ จำไว้นะ เล็งไว้ที่หัว มันจะช่วยคุณได้ เฮอร์เบีย นี่อาจจะเป็นเสียงของผู้รอดชีวิตคนเก่าก่อนหน้านี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรา จะวิ่งไปข้างบ้านนะคะ
Thanks, Hermia.
ว่านี่ไง กล่องอาวุธ เปิด โอเค เราทำการเปิดแล้ว โอ้ เป็นปืนที่สภาพโทรมมากเลย ต้องเป็นปืนลูกซองนะคะ โอเค แต่ก็พอใช้ได้อยู่ เอ่อ คุณกระเป๋ายังไง อืม โอเค เดี๋ยวทำการเปิดกับกล่องอีกทีนะคะ
Oh, great. Zombies.
โอเค ลูกกระสุน หึ ซอมบี้มา
These monsters just don't know when to stop.
เอ่ อ เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องกลับมาใช้มีด นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห damage ดูเหมือนผีจะอืดขึ้นหรือเปล่า จัดการมัน จัดการมันให้ราบคาบ เราจะต้องไม่ตุย เออเราจะต้องไม่ตุย โอ้ ผีอึดขึ้นจริงด้วยทุกคน แย่ละ งานหนักละ อ้า เจ็บปวดรวดร้าว ตายซะเถอะ
Gunshots will attract more. That's a junkyard. I can't believe this thing still works. Slow down. Stay quiet.
ไปช้าๆและ เงียบๆ
Maybe the zombies won't hear you.
หนทางยาวไกล อีกร้อยเมตร เดี๋ยวพี่บีอีกแล้ว ดูเหมือนว่าจะต้องใช้ปืนละ ครั้งนี้ เล็งไปที่หัว เล็ง เล็งที่หัวมากเลย เล็งที่หัวแล้วนะ โอเค ช็อตกัน ใช้ได้ กระสุนมีอยู่น้อยนิด ไปกันต่อ โอ้ เจอรถแล้วทุกคน ทำการซ่อมแซม เราจะได้ไปต่อกัน เยี่ยม ผ่านด่านแล้ว
This isn't the best place to start a car. Let's keep moving.
โอเค เราต้องขับรถต่อไป ขับไปเรื่อยๆ ดูเหมือน ใช่ศูนย์อพยพหรือเปล่า ต้องใช่แน่ๆ ทหารเต็มไปหมดเลย โอ้ ไม่นะ อย่ายิง อย่ายิง โอ้ มันเหมือนเราไปโดน โอ้ โอเค เขายิงพื้น เดี๋ยวเบรกทัน โอเค ใจเย็นนะ
This is the Raven Shelter. If there's anyone out there, any survivors, please answer. We're at.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องพูดคุยเขาหรือเปล่า โอเค
Who's there? Show me your pass.
อ๋อ เป็นคำถามที่ให้เราตอบเหรอ
You certainly don't look like an attacker. If you want to enter the shelter, you'll have to register and get checked first.
เป็นบทสนทนา ที่ยาวอยู่นะ
Come with me. I'll take you to the inspection.
มากับสิฉันจะพาคุณไป พาไปไหนล่ะ
Over here.
เข้ารับการตรวจสอบ โอเค
Right here, please.
ดูเหมือนว่าเข้าค่ายอพยพเราต้อง
We appreciate your cooperation.
ต้อง ผ่านการตรวจสอบก่อนนะคะ อมิเลีย
Welcome to the Raven Shelter.
โอ้พยาบาลน่ารัก อะ
You need to be inspected and registered before you can go inside.
ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์พักพิงนะ แล้วเครื่องสแกน
Multiple wounds? Were you attacked by zombies?
มีแผลเต็มเลยนี่คุณถูกพบซอมบี้ กัดใช่ไหม
Doctor Michael, please come to the entrance. Someone is wounded.
คุณหมอไม่ขึ้นโปรดมาหาฉันทางนี้มีคนบาดเจ็บ โอเค เราจะรอคุณหมอนะ นี่คุณหมอได้วิ่งมาแล้ว อ๋อ โอเค เราจะต้องคุยกับใคร ชารี่เหรอ
A new survivor? Don't be nervous.
ผู้รอดชีวิต
This is the Raven Shelter. You're safe here.
ผู้รอดชีวิตคนใหม่งั้นเหรอ อย่าได้ประมาทไป
Since this is your first time in the shelter,
จากนี้ ใช่ไหมครับ
we need to perform a health and safety check for security purposes.
พิง เราต้องตรวจสุขภาพ
I hope you don't mind.
เพื่อความปลอดภัยเพื่อจุดประสงค์ในการรักษา อ่านไม่ทันอีกแล้ว ตอบเลย ตอบอะไรก็ได้
Thank you. Oh, by the way, this is Doctor Michael. He'll be in charge of your checkup and treatment.
คุณหมอไมเคิลเหรอเนี่ย โอ้โห เห็นหน้าเราคิดถึงคุณลุงเอฟ เค เอฟ ซี เลยอะ
Hi, I'm Doctor Michael, and I manage all medical operations in the Raven Shelter. Sometimes I also travel to other outposts to provide medical support.
ให้เขาคุยกันไป ก่อนนะ
Let me take a look at your wounds. Well, nothing serious, just a few scratches. All you need is a bandage and a good night's rest.
โอ้โหทำไมเรามันเท่จังเลยทุกคน
Follow me. I'll find you a place to rest. This way.
เย่
Slow down.
เรียบร้อย
I'm not as young as I used to be.
ต่อไปก็จะเป็นบทที่สองนะ ความหวังครั้งใหม่ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามนะคะ เจอกันครั้งหน้านะคะทุกคน แต่เราจะมาต่อบทที่สองกันครั้งต่อไปนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้ว